ก็มีนะน้ำตาล กองเท่าไหร่ สามสิบ ก็พากันย้ายมาขายทางพี่เบิดเลย มันบ่คักกว่าทางนั้นน่ะ สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่ บ้านนาสารเหรอหรือว่าบ้านป่าไร่ละ แคมทางเนาะฝั่งนี้จะเป็นเมืองจำพรฝั่งนั้นเป็นเมืองไชภูทอง คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาไป เลาะเที่ยวตลาดขายอาหารธรรมชาติป่าไร่ แล้วก็บ้านนาสารเนาะเมืองจำพรกับเมืองไชภูทอง สองภาคทาง เมืองนี้เป็นบ้านนาสารเมืองจำพร เมืองนั้นเป็นป่าไร่ เมืองไชภูทอง อ่ะไปติดตามครับส้มเบิ้งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้อง ฤดูนี้เพิ่นสิมีหยังมาขายแน่ ตลาดขายอาหารธรรมชาติแคมทาง มาแวะกินข้าวอยู่นี่พี่น้อง นั่งกินข้าวแล้วแล้วก็ออกเดินทางต่อ อากาศหนาวแห้งมื้อนี้พี่น้องลมกับลมแห้งขนาด ขับรถเกือบบ่ได้พุ่นละ ลมตี ตลาดอยู่ทางหน้า ห่างจากนี้ประมาณ สามร้อยเมตรบ่นี่บ่ฮอดซ้ำเนาะ อยู่เขตนี้ก็สิมีสองตลาดตลาด ป่าไร่นาสารนี่แล้วก็บ้าน ตลาดดงหมากไฟ ขายอาหารธรรมชาติอาหารตามฤดูกาล โดนๆมาเทื่อนึงพัดถึก ระยะลมแห้ง อากาศหนาวซ้ำพี่น้อง ตามแผนว่ามื้อนี้สิไปทางเมืองจำพรไปแก้งกอก เบิ่งทรงคือสิบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย มันลมแห้งเกิน รถเกือบล้ม พอแล้วพี่น้องตลาดขายอาหารธรรมชาติบ้านป่าไร่นะ มาเลาะฝากพี่ก่อน อ่าซื้อแนวกินก่อน โอ้ของขายหลาย อาหารธรรมชาติทั้งนั้นเลย กบเขียดก็มีเนี่ย ปลาคอน้อย เอ้ยจีกล้วย หน่วยเท่าไรจีกล้วยเนี่ย หน่วยจักพัน
จีกล้วย
โดย
หกหน่วยสิบ
หกหน่วยสิบพัน ตัวนี้เลยซะ สิบพันคือกัน แต่ว่ามันหวานเนาะ เอาให้เฮานะสิบพัน
เอาตัวเป็นหน่วยนี้
โดย จะน้อยมาเอา ของอยู่ของกินหลาย มะกล้วยก็มีนะน้ำตาล จักพันเนี่ย น้ำตาลเนาะ
อันนี้ค่ะ สามสิบเท่าหาก็ได้
อันนี้ซะ
ประมาณเท่าไหร่
สิบพันบ่
สิบพันนี่แหละ ได้ไหมสิบพัน
ได้บ่สิบพัน
ได้ได้
นะ
ได้ได้
ได้แล้วจัดเลย ยังแต่น้ำมัน ตาลก้อนเนาะ มากมันระบ่มียามนี่เนาะ
หมังมันมีแล้วนะก็จะบ่ขาย
มีแล้วบ่
มันหักบ่ค่อยบ่ค่อยหลายแค่เด้
อ๋อ
อันนี้เราขายเท่าไหร่ปะมีอันนี้ฮะ เออว่าสิว่าอันนี้
ว่าอยู่คือว่า
ฮะว่าขายผิด
แพงแท้ว่าอันน้อยๆนึง ของกินหลายเนาะยามนี้ อ๋อลมเหรอ มันเผาก็มี
หน่อไม้บ่ซื้อบ่หน่อไม้
เอาเมื่อบ่ได้เนาะหวายนะ หน่วยละพันนี่
สองร้อยสิบพัน
กองละสิบ มันเผาเลย
มันละเศร้าเศร้า
เออกองละสาว โอ้มีแต่ไข่เนาะ ไข่เป็ด กองเท่าไหร่
ตอนละห้าสิบ
ห้าสิบพัน ก็ตัวเขียดแห้งเขียดดิบก็มีนี่ตัวเป็นๆ หมักแตงก็มีเนาะกองละสิบบ่
โดยสิบพัน
กองละสิบพันกีบ ยอดหวายมักทั่ว มันแก้วมีฮอตเป็ดนะ ต้มสาลี่
ของตานะคะไม่มียาย
ขายมันขายจีกล้วยก็พากันย้ายมาขายทางพี่เบิดเลย
เออ
มันบ่คักกว่าทางนั้นน่ะ
ค่าที่มันแพง
เออทางพี่คนไม่หลายบ่
โอ้ยมันบ่คุ้ม
อ๋อตั๊กแตนพอเบิ่งอีเด้อขายโลเท่าไหร่
โลสาม
โลสองแสน
สาม
ปาดโธ่โลสามแสนของหายากเนาะอ่าแพงกว่าซี้นงัว <laughs> ซี้นงัวมันหาง่ายอยู่อันนี้มันหายากเด้เนาะเพื่อสิได้โลหนึ่งบ่แม่นธรรมดาทอดแมงไม้ก็มีนะอ่าสิบพันบ่นี่สิบพันบ่
แล้วก็
สิบพันบ่
เปล่า
ซาว
สามจานหาสิบรวมกันได้
อันนี้มาก่อบ่
แม่นปัวแล้ว
คั่วเรียบร้อย
แม่น
กองเท่าไหร่
สิบพันกีบ
สิบพันถั่วดินก็สิบบ่
แม่น
ผักเทียมเด้มัดเท่าไหร่
ห้าสิบ
เทียมห้าสิบ <laughs> ของหายากแล้วแพงเนาะ
อืม
โอ้แข็งผักถั่วดินแห้งเนาะ
มันตากลมไหม
ฮะตัวต้มบ่นี่
มันตากลม
ต้มบ่
ต้มแล้ว
เออมันตากลมซื่อๆมาซิมนูนนูนนูนโอ้สิบพันบ่ได้เนาะแมงทอดแมงไหม้เนาะ
ตากลม แม่น บ่ได้แล้ว
โอ้มาตอนนั้นน่ะสิบพันสิบพัน
ต้นทุนสูง มีไปหน่อยบ่
บ่มีไดเงินเจ้าแห้งหลายแล้ววะ
บ่หลายหลายอยู่ใบใหญ่ใบน้อยบ่ใหญ่
นกหยังก็นก กางแจบ่นกกางแจบ่
บ่ดูเขา
นกเขาตอนแนวกินหลายขนาดเลยย้ายมาขายอยู่ฟากนี่เกือบหมดเออบัดยามฝนเด้บัดนี้ย้ายไปฟากนั้นอีก
ยังคุยกันไม่อยู่ค่ะ
พักอยู่ฝนบ่ตกนี่มันเป็นธรรมชาติดีได้บ่เนี่ยทางนี้น่ะเป็นวันปลาไหลบ่วันปลาไหลบ่
พาลมหลาย แม่นมันเป็นไร
ทางนั้นละบ้านนาสาร
แม่น
ข้ามมาฝั่งน่ะเป็นไชภูทองบ่
โดย
โอ้คนละภาคทางซิเนาะ
ต้องไปทอง
พอได้ขายอยู่เนาะแต่ละมื้อเนาะ
เรื่อยๆ
นี่ซื้อจั่งใดแม่ค้านี่
คือติ๊ก
ซิด
ติ๊ก
ติ๊กอืมน้องติ๊กขายคุมื้อบ่
แม่น
อ๋อมันมาเด้อพี่น้องเราผู้ใดเห็นคลิปก็มาซื้อนำน้องติ๊กได้นะร้านทำอิฐเลยร้านทำอิฐทำอ่อเลยลงมาแต่สวรรค์หลักสามสิบห้า
งานเปิดใหม่ยังบ่ฮอดเดือนทันแล้วก็เปิดได้สามทิศ
นี่ไหน
โอ้ย
ตะกี้เฮ็ดหยังซะ
ตะกี้อยู่ไทย
โอ้ไปทำงาน
โอ้ย
กลับมาอยู่บ้านเลยบ่บัดนี้
แม่น
โอ้
บ่ได้ก็อันนั้น
เฮ็ดงานหยังอยู่พู้นเฮ็ดงานหยัง
งานบ้าน
เฮ็ดงานบ้านเออกลับมาอยู่บ้านแล้วนี่เนาะ อยู่หน้าศาลนี่บ่
อยู่ตรงหมอกไฟ
โอ้ตรงไฟเทิงพุ่นเนาะฮะมันๆ <laughs> ผู้ใดเห็นคลิปก็มาอุดหนุนน้องเพิ่นได้เพิ่นขายจีกล้วยขายมันหลายแนว
บ่ติ๊กตอนนี้บ่
มันเผามักก็น้ำตาลก้อนก็มีเนาะแล้วเขาบีบเป็นหยังรถเมล์บีบแก่ส้มโอก็มีมีแต่แนวเป็นตาซื้อแต่ว่าบ่บ่มีเงินพี่น้องเอ้ยหอมป้อมก็งามขนาดสิงไข่หวายหมักเผ็ดก็เป็นคู่เป็นคู่
ไปใช้เดี๋ยวจะไปใช้
มันเผาก็เพิ่นล้างเรียบร้อยเนาะเล่นไม้ก็มีมะกอกก็หลายหลักมันเด้อ
มันไปแม่ละลักมัน
หลักเอาแล้วนี่สามหน่วยเนี่ยหาสามหน่วยแม่
ตอนนี้บ่
โอ้ยบ่แม่งเลยบ่แม่งจักอันบ่เออมันแก้วเนาะบ่มันด่างบ่อันเดียวกันแล้วบ่
แกมันนะ
ทางพี่เขาเอิ้นมันแก้วเนาะเออ
แกห้องต่างกัน
แถวเราเอิ้นฮ้องมันด่างนะส้มโอก็มีเอาหยังก่อนน้ำเจ้าจีกล้วยบ่เอาไข่เป็ดก็ปิ้งเลยบ่นี่
อืม
โอ้
วิ่งเลยจ้ะ
หน่วยจักพันไข่เป็ด
เนื้อหา
หน่วยหน่วยหน่วยหนึ่งเท่าใด
ฮะ
หน่วยหนึ่งเท่าใด
หน่วยหนึ่งหาพัน
ห้าพันก็จะว่าห้าสิบซั่นเนาะคือว่าจะเว้าเมื่อกี้ห้าสิบว่ะ
บ่หน่วยหาพัน
เออก็บ่ได้แพงแพงกว่าไข่ไก่สองพันกีบ
อืมไข่ไก่กันหน่วยสามพัน
อ่าไข่ไก่สามพันปิ้งขายเลยคักเลย
อืมปิ้งขายเลยล่ะถ้าเอาขึ้นปิ้งสดๆกันแหละ
อืมกล้วยบ่ทันได้สุก
ยังบ่ทัน
มีฮอดปิ้งไก่ เป็นตาสะออนอาหารนะ หากบ่มีเงินซื้อ
คือสมีแต่ของป่า
หากบ่มีเงินซื้อ ซื้อแล้วจะมายิกมาย่อยบัดนี้
อ่านคือบ่เลย
เอาเมือบ่ได้
เปียกตกคูเด้
ขี่รถจักร คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ตลาดขายอาหารธรรมชาติบ้าน ป่าไร่เนาะเมืองไชภูทอง แต่ก่อนเพิ่นจะขายอยู่ฟากทางเมืองนั้น เดี๋ยวนี้พากันย้ายมาฟากนี้หมดเนาะ พี่น้องเฮาผู้ใดเห็นคลิปก็ มาแวะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าได้เนาะ อาหารธรรมชาติของป่า เต็มเลย แล้วปลูกเอาบ่แม่
แม่
ก็ซ้ำหวายธรรมชาติอะเนาะ
ไว้ในให้ธรรมชาติเฮา
เออ ก็ซ้ำกันหั้นละ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่
บ่ได้ใส่บ่แล้วบ่ได้ใส่
เออปลูกธรรมชาติ
อยู่ในให้ฮะเออไผสิไปใส่
เอ อก็ซ้ำหวายธรรมชาติแล้วนี่
ไว้ในดง กระทางให้ความมันแล้วก็มีแต่เสียหญ้าเอาบ่ซั่น
โอ้ แต่ว่าเป็นสวนใหญ่ๆแบบใส่ปุ๋ยใส่ห่ยังนะ
บ อยู่ในให้อะ อันนี้ก็จะเพิ่นใหญ่จะซื้อมาขาย
โดยๆหลายเลย
อันนี้ไว้ในให้
อ่ะมันมาเด้อ <laughs> อันนี้ก็ทางลงปากซองพอแล้วนี่ ปากซองละหาน้ำลงปากเซ่เนาะ เป็นตะเลาะเป็นตะช้อปปิ้งเนาะพี่น้องตลาดนี้ ยังอีกตลาดหนึ่งตลาดดงหมากไฟ อยู่ห่างจากนี้ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรหรือสองกิโลเมตรนั่นแหละ ฝั่งทางเมืองนั้นเขาเจ้าก็ขายอยู่ เดี๋ยวเครื่องบ่หลาย ยามแลงแดดมันส่องเนาะแม่ค้าก็เลยย้ายมาภาคนี้ คักอีหลีพี่น้องตลาด ขายอาหารธรรมชาติของป่า บ้านป่าไร่ เมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ระยะนี้ก็สิมี มะกอกมีหวาย มีกบมีเขียดมีหอย มันเผา มันแก้วเนาะ ประเภทแมงไม้ต่างๆก็มีคือกันพี่น้อง เป็นตาสะออนเนาะ เสียดายแต่บ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ย บ้านเรายังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะยังพอได้กินอาหารธรรมชาติ เออยังพอมี และอีกอย่างหนึ่งระยะนี้ก็เป็นระยะดูดป่าได้พี่น้องเอ้ยดูดป่าหนอง งมป่าคอใหญ่ป่าดุกนาและยามนี้นะ บ่าวสอนกลับเมื่อนี่ก็บางที่ก็สิได้ ดูดสะได้พี่น้อง เบิ่งตัวจริงอีกก่อนเนาะบางที่ก็ งานธาตุพนมจึงดูด ปีหนึ่งดูดเท่านึง กินปลาคอ ปลาธรรมชาติ โอเคเนาะพี่น้องมาฮอนี้บ่าวสอนขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ขอขอบใจพี่น้องหมดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงโชคมาเงินคำร่ำรวยสบายดี